ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนให้เน็ต wifi หรือว่าแรงขึ้นครับ ก็ต้องมีแอปนี้นะครับ แอปนี้เท่านั้นนะครับ ที่สามารถให้แรงขึ้นทุกอุปกรณ์ได้นะครับ ไอ้พวกนี้ส่วนมากก็จะไม่เกี่ยวนะครับ แอปนี้นะครับ แอปนี้โหลดมาจากไหนก็โหลดมาจาก Play Store นะครับ ผมโกหกหรือไม่โกหกเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เข้าไปที่ Play Store เลยนะครับ ครับ ครับ แล้วก็ให้ทุกคนพิมพ์คำว่านะครับ อุ๊ยโทษครับ C O O นะครับ โอ้ไม่ใช่ C O R R E C นะครับ กดนี่เลยนะครับ ขออภัยสำหรับเสียงพม่าด้วยนะครับ แล้วก็กดเขียนตามแบบนี้เลยนะครับ กดนี้ครับ กดเข้ามาเสร็จนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มันก็จะดีนะครับ แต่อันนี้มันใช้ได้แค่เน็ตมือถืออย่างเดียวนะครับ แต่อันนี้มันใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับ เน็ตมือถือ เน็ตเครื่องข่าย แล้วก็ใช้ได้หมดนะครับ ก็มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ต้องรูทเครื่องก็จะดีมากครับ แต่ต้องรูทเท่านั้นเลยนะครับ ถ้าไม่รูทเครื่องนี่มันจะใช้ไม่ได้ครับ ครับ ต้องรูทเครื่องเท่านั้นเลยนะครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปเลยนะครับ ปกติแล้วมันก็จะเป็น มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ป่ะครับ ครับ เดี๋ยวผมทำใหม่ให้ดูเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมลืมเป็นเน็ตครับ ถ้าเน็ตขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมทำใหม่ให้ดูเลยนะครับ ว่าเน็ตแบบใหม่แรงกว่านะครับ ครับ ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าเครื่องมันหนักครับ ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ ก็มันก็จะดูได้หมดครับ แต่มันต่างกันที่ว่าดูยังไงนะครับ เดี๋ยวผมสอนเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับ รอสักครู่ครับ กด
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมในรายการอันดับ
ตรงนี้นะครับ
สิบเอ็ดนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดพีบีในมือถือนะครับ
ครับ แล้วก็กดคุณภาพนะครับ แล้วก็ใช้เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ
ก็ไม่ใช่พี บีผ่าน Play Store หรอกนะครับ เป็นพี
ดูที่ว่ามันไหวหรือเปล่าครับ
บีของพีบีเออเออแบบ พี บี เหมือนในคอมครับ เดินได้เหมือนในคอมแบบนั้นเลยครับ แล้วก็มีปืนให้ซื้อเหมือนในคอมนะครับ
ครับมันไม่ไหวใช่ป่ะครับ
ก็
กดไม่ขึ้นครับ
อย่างแรกนะ
เจอครับ
โหลดลิงก์ที่ผมให้โหลดนะครับอยู่นี่นะ
แสดงว่ามันไม่ไหวครับ
กดเข้ามา มันก็จะได้สามโฟลเดอร์นี่นะครับ
ครับ
พอโหลดเสร็จ
เดี๋ยวผมทำใหม่นะครับ
ให้คุณแตกไฟล์
ก็เราก็เข้าไปที่แอปนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ติดอันที่หนึ่งนะครับ แล้วกดอันที่สองครับ แล้วกด off เป็น on นะครับ ครับ แค่นี้เราก็เน็ตก็จะแรงแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปผมก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบายนะครับ